สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้คลิปเน้นๆครับ 9 ทีมนะครับประจำวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคมนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหวันนี้อัดแน่นครับ โปรแกรมระดับทีมชาตินะครับ มาแบบเต็ม steam เต็มแพ็คนะครับ ทั้งโปรแกรมเรียกได้ว่ายูฟ่าเนชั่นลีกในโซนยุโรปนะครับ รวมถึงฟุตบอลอเมริกาใต้นะครับ แล้วก็แน่นอนทีมชาติไทยเราลงเล่นศึกคิงส์ครับที่จังหวัดสงขลานะครับ ก็เตะเวลา 2 ทุ่ม
ก็ 9 คู่นะครับ วันนี้เกมบอสเนียเยอรมนีเนี่ยให้เรียกได้ว่าเข้ากลุ่มไปรับที่เด็ดนะครับเพราะคู่นี้เป็นทัศนะแบบ VIP นะครับส่วนฮังการีกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยคู่นี้เชียร์เนเธอร์แลนด์เลยครับเชื่อว่าเนเธอร์แลนด์บุกชนะ 3-1 และสกอร์สูงนะครับคู่ที่3ครับเช็คเจออัลเบเนียคู่นี้ให้เชียร์ไปที่เช็คครับฟันธงเช็คเบียด 2-1 และสกอร์สูงนะครับคู่ที่4ครับตุรกีเจอมอนเตเนโกรครับคู่นี้ฟันธงตุรกีเล่นในบ้านแกร่งกว่านะครับชนะ 3-1 และสกอร์สูงคู่ที่5ครับยูเครนเจอจอร์เจียบอลราคาแปลกนะครับให้เชียร์ยูเครนครับฟันธงเจ้าบ้านบอลอั้นเบียด 1-0 และสกอร์ต่ำนะครับคู่ที่6ครับไอซ์แลนด์เจอเวลคู่นี้เวลฟอร์มดีกว่านะครับมาเยือนแต่ไม่เป็นรองให้เชียร์เวลครับฟันธงเบียด 1-0 และสกอร์ต่ำคู่ที่7นะครับสโลวาเกียเจอสวีเดนให้เชียร์สโลวาเกียครับฟันธงเจ้าบ้านเบียด 1-0 และสกอร์ต่ำนะครับคู่ที่8ครับเปรูเจออุรุกวัยคู่นี้บอลเรียกได้ว่าวัดใจนะครับให้เชียร์เปรูครับเชื่อว่าจบ 1-1 และสกอร์ต่ำคู่ที่9ครับเน้นๆประจำวันนี้ครับทีมชาติไทยจะอัดฟิลิปปินส์ขาด 3-0 เชียร์ทีมชาติไทยและสกอร์สูงนะครับอันนี้คือแนวทาง 9 คู่ในวันนี้นะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยกด Subscribe ติดตามช่องเราด้วยมีเพื่อนเป็นสายลุ้นสายเชียร์ก็บอกต่อได้นะครับคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันได้พิมพ์มาเลยนะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ